สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโม อมีนาตอกปมแตงโมโดนถีบลั่นใครร้อนตัวก็ทะเลาะกับตัวเองไปไม่แลกเกิดประเด็นดราม่าร้อนๆขึ้นมาซะงั้นเมื่อโม อมีนาไปออกรายการแฉพร้อมเผยว่าเคยมีผู้ชายกระโดดถีบแตงโมนิดาแต่แตงโมพูดไม่ได้จึงเป็นเหตุให้แตงโมมาเล่าให้ตนฟังซึ่งทางโม อมีนาเมื่อได้ยินแล้วก็บอกว่าให้แตงโมมีความสุขไปเลยถ้ามีเรื่องเดือดร้อนเดี๋ยวโมจะไฟเองจนกระทั่งถึงงานศพของแตงโมโมยังไปชี้หน้าผู้ชายคนนั้นจนเขาลุกกลับไปหลังจากนั้นปรากฏว่าทัวร์ได้ไปลงที่นิกคุณาทิพย์อดีตแฟนหนุ่มของแตงโมจนนิกออกมาโต้คืนแบบแรงๆล่าสุดโม อมีนาเปิดใจถึงดราม่านี้ว่าถ้าเกิดว่าใครร้อนตัวและออกมาพูดหรืออะไรแบบนี้ก็ปล่อยให้เขาทะเลาะกับตัวเองไปเพราะว่าเราไม่เกี่ยวแล้วพี่เราไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วโมก็จะไม่พูดถึงวันนั้นเจตนาแค่เล่าให้ฟังไม่อยากทะเลาะและวันนั้นที่โมเจอเขาโมก็ไม่ได้ยิ้มแย้มอะไรโมใส่แมสเขาน่าจะคิดไปเองว่าเรายิ้มเราไม่ได้ยิ้มให้เราแค่พูดว่าให้นั่งตรงนี้อย่าไปนั่งฝั่งโน้นตอนที่มานั่งแล้วหันไปอีกทีก็ไม่เห็นแล้วก็กลับก่อนจริงๆหรือย้ายที่นั่งอันนั้นก็ไม่ทราบแต่ว่าไม่เห็นเพราะโมเป็นคนพามานั่งข้างหน้าเองเป็นคนจัดที่ไว้ให้เขาเองเราเป็นคนล็อกเก้าอี้ให้เขาเองให้เขาพิจารณาตัวเองดีกว่าโมไม่จำเป็นต้องพูดด้วยเพราะเรื่องมันก็จบไปแล้วพี่เราก็ไม่อยู่แล้วไม่รู้จะพูดทำไมแต่ว่าที่เล่าในรายการก็ไม่ได้มีแค่โมคนเดียวที่รู้ทุกคนก็รู้หมดเพราะฉะนั้นเขาไม่ควรมีเรื่องกับใครเลยดีกว่าไม่ใช่แค่โมไม่ควรมีเรื่องกับใครเลยสักคนเดียวโมว่าอยู่นิ่งๆก็ดีกว่าเพราะว่าโมแค่ออกมาพูดไม่ได้ออกมามีเรื่องด้วยยกเว้นว่าถ้าน้องเปิดก่อนแค่นั้นเองเราบอกเลยว่าเราไม่ได้อะไรด้วยอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องแลกไม่ติดใจอะไรถ้าหนูเป็นผู้ชายจะไม่เอาเรื่องพวกนี้มาใส่ใจลงรายละเอียดกับผู้หญิงทำโดยไม่ตั้งใจอาจจะไม่ทำอาจจะพลั้งหรืออะไรเรื่องของคุณมันไม่ควรเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตหรือถ้าเกิดเขาอยากทำให้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตให้เขามีกระแสไปเลยคนเดียวอย่ายุ่งกับโมดีกว่าโมไม่เอาตรงนี้ไปแลกกับคนแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ